สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะจัดตามคำขอเนาะก็คืออ่า ตามคำขอตามคอมเมนต์ของหลาย ๆ คนที่อ่า อ่าบอกคอมเมนต์กันเข้ามานะคะว่า อ่าอยากให้ สัมภาษณ์บูธกับนารากร วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์บูธกับนารากรกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ บูธกำลังแต่งหน้าให้นารานะคะ บูธกำลังแต่งหน้าให้นารา มาเอาขนมเส้นบ่จ้า
อันแมนจ้าไม่เยกีจ้า
วันนี้เต็นท์บูธแจกขนมจีนฟรีนะคะ เอาเลยจ้าเอาเลย ยังไม่ถึงคิวเราอะแต่แล้วอะแต่ว่าเราบอกนาราไว้แล้ว แต่รอรอก่อนนะคะ เอฟ ซี เพื่อนกับมาหลาย ครับ อยู่ทางพูนครับ อยู่อยู่หลังเต็นท์หมอลำยังไปเลยทางรถ อันนี้เป็น เปิดโรงทานขนมจีน น้องๆกำลังหาเสบียงช่วงพักนะคะ แล้วเราจะรอก่อน แต่ว่า เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นกับมาหลายเฮาสิได้ เฮาสิได้คำตอบบ่ เฮาสิได้คุยบ่ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ไก่ไป
เสร็จหรือยัง
ยังเลยครับ อยากแต่งนานๆอ่ะ
แต่ว่า เอฟ ซี มารอเยอะมาก ฉันจะได้นี่ไหม เพราะมันไม่มีเวลาแหม
อยากสัมภาษณ์อย่างเงี้ยเหรอ ถามไปสัมภาษณ์ไปต่อไปอย่างนี้ได้ไหม
ได้ แต่ว่าจะแต่งหน้าถนัดไหมล่ะ
ถนัดไหม เอาพี่ตัดออกมาเนี่ยตาเขายาก เฉย
เอ้าทำไมวันนี้ไม่แต่งหน้าเอง
เขาอยากแต่งหน้าให้เราเราก็เลยมาให้
อืม มีความจิ้นกันตลอดเวลากุซูน เราจะถามว่า อ่า
ตื่นเต้น
คู่จิ้นเออ
ตื่นเต้น
เรื่องที่เราจะถามก็คือ คู่จิ้นนราบูธเกิดขึ้นมาจากอะไร
จะไม่อะไรนะให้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 วุฒิตอบ
คู่จิ้นนราบูธเกิดขึ้นมาจากอะไร
จะตอบว่ายังไงอ่ะ
เอาตอบตามความเป็นจริงเลย
เดี๋ยวพูดไป จะให้ตอบว่าไง เอาจะตอบตาม จริงไหม
เลือกตอบก่อน
เอาเกียงกัน
ก็ อันดับแรกก็เกิดขึ้นจากความสนิทกัน
ความสนิท
ใช่ครับเพราะว่าเราก็นั่งข้างกัน
ข้างๆกัน
ก็เลยแบบว่ามีอย่างก็คุยกันปรึกษากันแล้วก็
ไม่วันที่เราจิ้นหนักๆอ่ะวันที่เราไปถ่ายโปสเตอร์น่ะ
เออมันจุดเริ่มต้นคือไปถ่ายโปสเตอร์กัน
อ๋อ ที่ งานศรีวราใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
อ่า ก็เลยแบบว่าเกิดความจิ้น
ก็เลยเกิดความจิ้นก็เลย
และจิ้นจริงไหม
ก็เลยว่าถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเข้ามาดูแล้วก็ถามตรงนี้อีกอะ
ถ่ายรูปคู่กันแบบใกล้ชิดกันอะไรเงี้ยก็เลยเกิดความรักอะไรเงี้ยครับ
อ่าถ่ายรูปคู่กันแบบใกล้ชิดกัน
อ๋อไม่ใช่ <laughs>
คน <laughs> คนก็เลยจิ้นไปเป็นคู่จิ้นนราบู๊ท
อ่ะ
แต่จริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันนั่นแหละ
แบบว่าเป็นแฟนคลับก็จะชอบ moment ที่แบบว่าเราอยู่ด้วยกันเพราะเขาอยู่ร่วมกันประมาณนี้ครับเพราะเวลาชอบอยู่กับบูธด้วยความสนิทมันทำให้แบบว่าเวลาหยอกเวลาอะไรกันมันมันไม่
จะทำอะไรกันก็ได้
เออจะทำอะไรกันก็ได้
ทำอะไรกันก็ได้ทำอะไรกันก็ได้นี่คือ
มองล่าง ก็ปกติเรื่อยๆทำอะไรกันก็ได้ ตา
โอเคเดี๋ยวให้แต่งหน้าต่อก็คือ ไม่มีอะไรความจิ้นก็คือเกิดจากความสนิทความเป็นเพื่อนนี่เองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เมื่อนี้ก็แต่งหน้าให้กันเมื่อนี้ อยากแต่งหน้าให้กันเอาจิ้นไปอีกเอา
เขาอยากแต่งหน้าให้เราเราก็เลย
เอาหน้าชิดๆกันหน่อยให้สมกับคู่จิ้นหน่อย
เอาดีๆเอาดี
โอ้ยมีกอดแอลบอมก็กระสุน
ๆมองล่าง
ก็มีความจิ้นไปอีกนะคะก็คืออ่าประเด็นคู่จิ้นนี่ก็คือเกิดจากความสนิทสนม ก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละเป็นเพื่อนสนิทกันก็เลยแบบว่า เกิดการจิ้นกันเกิดขึ้นสาเหตุเริ่มต้นก็มาจากการไปถ่ายโปสเตอร์ถ่ายรูปปรับลุคที่ศรีวรานะคะอุ๊ยไฟ อุ๊ยไฟหลุดไฟหลุด
อ้วนอ้วน อ้วน
โอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะให้แต่งหน้าต่อแล้ว
ครับ
คุณผู้ชมค่ะเฮากับฮูแล้วนะคะคือ คือแบบว่า <laughs> ก็สนิทกันนั่นแหละก็เลยได้แบบว่าเป็นคู่จิ้น ไม่มีอะไรมากก็คือถ้าประเด็นบูธกับนารานี่ก็คือแบบว่าเราก็คิดว่า อ่าคือเราหาประเด็นคิดประเด็นอื่นไม่ได้แล้วนอกจากประเด็นคู่จิ้นบูธกับนารานะคะอันนี้พี่น้องก็ได้รับคำตอบไปแล้วก็คือแต่ว่าก็เรื่องกันอีหลีไปใส่มาใส่ก็ไปน้ำกันกินนอนน้ำกันเที่ยวน้ำกันตลอดเลยสองคนนี้นะคะก็เกิดเป็นคู่จิ้นบูธนาราขึ้นมาสำหรับวันนี้เราไขคำตอบให้แล้ว อ่าถ่ายให้แล้วนะ จากคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวอ่าต่อไปจะเป็นอ่าเรื่องของใครจะไปเจาะลึกใคร อ่าติดฝากติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องส้มเช้ง Arunothai Official ไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อมีหยัง อ่าอยากฮู้ อีหยังเกี่ยวกับผู้ใดศิลปินท่านใดนะคะ คอมเมนต์มาได้ อยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์มาได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ อ่าสิไปหาคำตอบให้ได้ เดี๋ยวสมสิไปหาคำตอบให้นะคะ แน่นอน บ่ตั๋วบ่จกตาอันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ